นักแสดงพร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้ว action อ่ะพร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้วมา ดีมากอ่ะอีก take นึง อีก take นึงอีก take นึงกันไว้กันเหนียวเพื่อบ่ได้ เออ สิได้เจ็บอีกโดนอยู่ดอกดากนะ ถอยไปอีกถอยไปอีก อ่ะพร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้วมา เอาไหมเอาไหมมันสะดุดก้อนหิน เอาเก็บก้อนหินออกก่อน มันคือสีมือหล่มหันเอาไหมแล้วเอาไหม พร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้วมา อ่าดีดีดีมากดีมาก อ่ะขออีกเทคได้ไหม ขออีกเทคได้ไหม
มันสิล่มอีกเลยนี่
เอาเอาขออีกเทคขออีกเทค เพื่อมันได้ดีกว่านี้ ขออีกเทคนะเผื่อได้ดีกว่านี้นะ อ่ะรอบนี้ให้ดีกว่าเก่าเดี๋ยวบ่ <laughs> เอาพร้อมยัง อ่าพร้อมแล้วมาเลย โอเคเอาผ่านผ่านผ่าน อ่า ถ่ายเทคต่อไป